Let's go!
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ วันนี้จะมีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน จัดงานมอบรางวัลแห่งความสำเร็จ บุคคลตัวอย่างความสำเร็จและผู้เป็นแบบอย่างควรค่าแห่งสังคม ประจำปี 2564 กับงานรางวัลนาคเนศ คุณธัญนันท์ โชติกากฤษยารัตน์ CEO บริษัทมงคลมหาเฮง 789 จำกัด คว้ารางวัลนาคเนศประจำปี 2564 โดยรางวัลนี้ได้มอบให้กับบุคคล องค์กรที่ประพฤติดีประพฤติชอบในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิต ส่งเสริมให้เกิดการกระทำความดีในสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดไป จัดขึ้นณโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น โดยมีนายอัมพลเสนานรงค์ องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 เป็นประธานในพิธีค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage อาจารย์นุก บารมีปู่ฤาษีตาไฟ เบอร์โทรศัพท์ 0969459655 ค่ะ
สวัสดีค่ะอนุกบารมีปู่ฤาษีตาไฟค่ะแม่หมอมหาเสน่ห์นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะได้เกี่ยวกับเรื่องสายเสน่ห์อยากจะได้เกี่ยวกับเรื่องณเมตตามหานิยม นึกถึงอาจารย์นุกได้เลยค่ะนะคะตำหนักอยู่ที่นนทบุรีนะคะอยู่ที่นนทบุรีสามารถมีเกี่ยวกับเรื่องการสักยันต์เปิดดวงชะตามีเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนเบอร์นะคะหนุนดวงชะตาแล้วก็มีบูชาของมงคลสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง ทำนายดวงอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการเคล็ดลับอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องฐานดวงชะตาเป็นอย่างไรสามารถดูแบบเจาะลึกได้เลยค่ะนะคะเบอร์ติดต่อที่ 0969459655 ค่ะหรือที่เพจอนุกบารมีปู่ฤาษีตาไฟค่ะมีเกี่ยวกับเรื่องการทำนายดวงฟรีทุกๆวันด้วยนะคะติดตามในไลฟ์สดได้เลยค่ะโอ้โหขอบคุณสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆเลยขอบคุณจากใจเลยนะคะอาจารย์นุกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเพราะอาจารย์นุกเริ่มนับจากศูนย์จริงๆแล้วมาประสบความสำเร็จได้ในวันนี้เพราะว่ามีความตั้งใจและไม่ย่อท้อต่อสิ่งที่เป็นหรืออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เราสู้ขอให้เราตั้งใจ ความตั้งใจนั้นจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะลูกจันทร์สว่างนี่อาจารย์นุกมีให้บูชาด้วยนะคะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องณเมตตามหานิยมเกี่ยวกับเรื่องการทำให้แฟนรักและแฟนหลงได้ด้วยเช่นกันนะคะและมีเกี่ยวกับเรื่องการลงณหน้าทองการมีเกี่ยวกับเรื่องสักยันต์เปิดดวงชะตาได้ด้วยค่ะอยู่ได้ประมาณ2 ปีกว่าได้ค่ะคือ มีลูกศิษย์หลายท่านที่เขา ดวงตกจริงๆและเขามีปัญหาในแบบมืดแปดด้านเลยนะคะพอเขามาปรึกษาและอาจารย์นุกบอกแนวทางการแก้ไขปัญหาให้เขาเขาสามารถประสบความสำเร็จและมีรีวิวมาให้เยอะมากๆเลยค่ะการเปลี่ยนเบอร์ก็เหมือนกันสำหรับลูกศิษย์ลูกหาดวงที่มีอุปสรรคแล้วมีเบอร์ที่เสียอาจารย์นุกเปลี่ยนให้เขาสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาได้ด้วยเช่นกันค่ะก็มีออนไลน์ค่ะดูดวงออนไลน์แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงเจอตัวได้ด้วยที่ตำหนักค่ะอยู่ที่นนทบุรีนะคะแล้วตอนนี้อาจารย์นุกมีโปรเจกต์ที่กำลังจะสร้างองค์ปู่นะคะกำลังหาเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่แล้วสร้างองค์ปู่ฤาษีองค์ที่ใหญ่อะค่ะนะคะกำลังจะรวบรวมอยู่นะคะกำลังหาที่อยู่ว่าจะไปที่ไหนดีด้วยนะเนี่ยใช่ค่ะก็จะ โครงการก็จะเริ่มประมาณปีหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะกดติดตามอนุกที่อนุกบารมีปู่ฤาษีตาไฟค่ะมีอะไรมาปรึกษากันได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารดีๆได้แบบนี้ทางจานส้ม IPM ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ